ครับผม ก็ขอกราบสวัสดีครับผมเช่นเคยครับ หาดักปลาไหลครับผม น้ำมาเนาะนี่ครับเนี่ย หมายก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย นี่ครับมาสองคนครับสองเท่าครับ สองพันครับ หาอยู่หากินครับเพื่อนๆ โอ้ยตะวันกำลังจะตกดินโอเค ไปครับผม หาใส่ยามค่ำยามเย็นๆ เนาะ ไปครับนี่ก็ไปตามนี่นะครับนี่ครับ นี่ครับขอโทษขออภัยต้องบอกกันอีกครั้งหนึ่งครับผมเนาะใช้โทรศัพท์ถ่ายครับ วันนี้ก็ จะมีแต้มไม่มีแต้มก็คอยรุ่นกันนะครับตอนนี้เราก็จะดักก่อนครับผม ไปดูครับวิธีดักครับผม นี่ครับมานี่ มากับเพื่อนกันสองคนครับพันจ้อมครับ นี่ครับ พันใหญ่ เฮ้ย เป็นไงบ้างเนี่ย
50 50
50 50 50บวก อายุน่ะ <laughs> เนี่ยไปนี่แหละครับไปเรื่อยๆครับวิธีดักก็เหมือนเช่นเคยทุกคลิปนะครับนี่ วันนี้มาถ้าเพื่อนกันสองคนก็ได้ถ่ายเนาะได้ถ่ายให้ เพื่อนๆได้ดู นี่ครับการหาอยู่หากินก็จะประมาณนี้ครับนี่น้ำใสครับนี่ น้ำใส หมายนี่หมายน้ำใส น้ำขึ้นใหม่ ฝนตก ไปเรื่อยๆอันนี้ เดี๋ยวจะทำให้ดูครับนี่ครับแหวกกระมอง นี่ ดักที่ดักก็จะมานี่แหละครับนี่ใส่เหยื่อ ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนเป็นใกล้ ไปครับไปนี่นะครับ ไปเรื่อยๆครับ ครับผม นี่ก็มด หนึ่งใจแล้วครับเบ็ด แล้วก็จะ ถูใจที่สองเนาะใจหนึ่งก็ประมาณ40-45 คันครับผม เบ็ด เชือกผมใช้เชือกเบอร์15ครับ เชือกไนล่อนเบอร์15นี่ครับ นี่ ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งคือใจหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่ายังไงกันเนาะทางบ้านเพื่อนๆผมก็เรียกเป็นใจเนาะ ใจหนึ่ง <laughs> ใจหนึ่ง หนึ่งใจน่ะ นี่ครับนี่อีก อันนี้อีกใจหนึ่งครับนี่ แล้วไปนี่นะครับไปเรื่อยๆ
หมดแล้วนี่ก็ได้นะ
รถแล้ว
ทางประชด
โอ้ตะวันนะเกย้อนแสงหน่อยนะครับตะวันจะตกดิน นี่เข้าใจที่สองกันไปนี่ครับทุ่งนี้ครับ ไปกันเรื่อยๆนะครับนี่ บรรยากาศมาฝาก เพื่อนๆหาอยู่หากินครับ ตามธรรมชาติตามฤดูน้ำมาก็หาดักเบ็ด ปลาลงปลาไหล นี่ครับลังครับลักษณะจะเป็นไปนี่นะครับเนี่ย มันเดินอย่างนี้ครับเนี่ยรอยปลา ปลาขึ้นใหม่น้ำใหม่ ก็จะประมาณนี้ครับ ไปครับไปกันเรื่อยๆไปงี้นะครับ ไปตามพันไปนี่แหละครับ พันจ้อม พันมอง <laughs> ผมโก้กลมกล้วยเลยครับ ไปกันเรื่อยๆครับที่เข้าใจที่สองแล้วครับ ตะวันก็เริ่มรับขอบฟ้า บรรยากาศก็ นี่ครับทุ่ง ไปครับ
ก็เป็นน้ำป่านี้
ครับผมนี่ก็ เสร็จแล้วครับนี่ ตะวันก็รับขอบฟ้าพอดีขี่ตะวันเองโลตะกี้ ดักเทสก็รอรุ่นนะครับที่นี่2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งยาม นี่ก็ ไปแล้วเข้าไปหา เตรียมฟืนเตรียมไฟก่อครับมันค่ำคืน มาอยู่ ป่าอยู่นี่ต้องก่อไฟครับ นี่ก็ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ 6:30 ขี่ตะวันกำลังตกดินไปเรื่อยๆครับ ดูบรรยากาศ
โอ้ไม่
นี่พอดีเลยมีฟืนพอดี
ไปช่วย
ทาง ครับผมเดี๋ยว เขาที่พักครับที่นี่ เดินไปตามทางนี่แหละครับนี่ ลงไปนี่ครับนี่ก็ร้อยซักเสร็จแล้วเนาะ ก่อฟืนก่อไฟครับ
ว่าแม่นเสียงปลาเท่ ที่นั่งดูสี่ทีเลยเนี่ย มันไม่ตีแปลงนี้ เองตัดทะลุไปนั่นก็ขึ้นหัวคะนามาไม่ใช่หรือ ว่าแม่นเท่เลยทีเนี่ยตรงพุ่มไม้น่ะ ที่ขึ้นตรงพุ่มไม้ตรงนู้นน่ะ โอ้ดังจริงเลยเรียกโอ้เขาพูดเล่นเลย ว่าจะมาตีในนานี่ผมเนาะเสียงอยู่ตรงมุมนู้นน่ะ
พักผ่อน
ว่าถ้าว่าแม่นจริงอยู่ไม่อยู่ไปเห็นรอยเขารูดเหรอ แม่นไหม
แม่น
ถ้าอยู่คืออยู่นั่นเนี่ยถ้ามาอยู่ก็ไปแล้วเนี่ย
น้ำมาก็ยังว่าปลา ขึ้นไข่เนาะ ครับผมไป ออกยามกันครับ คันแรกครับ มาดูกัน มีรุ่นไหม
ภาพ
ยังครับ นี่ครับ ไปเรื่อยๆครับ อยู่ก็เป็นของเรา ก็ถ่ายเหยื่ออย่างนี้แหละครับนี่ครับ นี่ค่ำกลางคืนหาอยู่หากินเสียงเขียดเสียง แมงร้องเนาะ นะครับ หาอยู่หากินกัน ไปครับ ไปรุ่นกัน นี่ครับเหยื่อวางอยู่ สองหลังแล้วครับ ไปเรื่อยๆครับผม รุ่นไปนำกัน น้ำขึ้นมาใหม่ๆ นี่ครับเหยื่อมดเราก็ถ่ายเหยื่อไว้ครับ รอนี่รอบแรกเนาะ ไปครับไปกันเรื่อยๆครับ ถ่ายเพื่อนๆได้ดูกัน มานี่ครับผมก็รุ่นไปด้วยกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวคันไหนมีอาการ มีแต้มเดี๋ยวจะได้ถ่ายให้ดูเนาะครับเนาะ นั่นก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องประหยัดแบตโทรศัพท์นะครับเนาะ ไปครับผม เดี๋ยว ได้หลังไหนได้รุ่นเดี๋ยวจะถ่ายดูครับ ยาวไปงี้แหละครับผม